สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักเชิญจากมาทำบุญแห่งความวันแห่งความรักวันนี้เดี๋ยวเห็นว่าคุณฤดีกำลังจะมีความรักคุณฤดีก็มาปักก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย แต่มีเนื้อคู่มาแล้ว แต่มีเนื้อคู่หนักคู่ <laughs> ไม่ได้เนื้อคู่อย่างเดียวหนักคู่ด้วยอ้าวท่านใดใครโสดอยู่มาทำบุญด้านนี้แล้วคนโสดมารวมตัวกัน คนที่สมหวังความรักมารวมตัวกันสิบสี่กุมภาพันธ์ต้นพระป่าต้นที่สิบสี่ไม่ได้ทำบุญวันที่สิบสี่กุมภานะพระป่าต้นที่สิบสี่นะครับมาร่วมทำบุญนะเสบียงบุญหนุนนำทำให้เกิดแม้ไม่เกิดชาตินี้มันก็มีชาติหน้าจิตกุศลผลบุญจะนำพามีเวลาเข้าวัดหัดทำบุญจ้า โอ้โหถนนด้านหน้านี่แน่นตึ๊บเลยตอนนี้นี่แหละพลังความรักพลังศรัทธาบรรดาพี่น้องถ้าท่านได้มีการเดินทางมาร่วมเราหนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทนาจา อนุโมทนาด้วยสาธุสาธุและสาธุมีเจ้าภาพมาแล้วประเดิมเริ่มใจ พระป่ากองที่สิบสี่หนึ่งร้อยบาทเอาอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทนาด้วย รวมเป็นพระป่าซ่อมหลังคาศาลาการเปรียญเออพระป่าซ่อมหลังคาศาลาการเปรียญเร่งมอนิเตอร์ให้นิดหนึ่งครับท่านประสาน และ นี่ได้มาจากไหนเนี่ย อ่ะฮะ ครับ อ๋อ น้องเพชรหกหก แล้วก็ สามสิบอ่าแล้วก็เสียวันที่สิบสามลอตเตอรี่อันนี้เลขหกหกสามศูนย์หนึ่งสามใช่ไหม อ๋อโอ้สิบห้าใบกี่ล้านเนี่ย เก้าสิบล้านสาธุเลขสวยก็ด้วยขอบคุณครับแปลแล้วเอามาทำให้อยากแล้วก็จากไป <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณทีมงาน มหานครออนทีวีโชว์ศิลป์แผ่นดินสยาม นะครับแล้วก็เหมาเอกสตูดิโอ สองทีมงานด้วยกัน สองทีมงานทำการไลฟ์สดนะครับ โชว์ศิลป์แผ่นดินสยามโดยทีมงานช่างติ่งมหานครออนทีวี แล้วก็ทางด้านของ เหมาเอกสตูดิโอนะถ่ายทอดสัญญาณสดผลงานการแสดงคอนเสิร์ตงานรำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับนะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนักบุญขอบคุณอย่างสูงเชิญครับมาร่วมทำบุญด้วยกันตามศรัทธาพี่น้องจ๋า มากบางน้อยบางตามกำลังศรัทธา มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำพอประมาณก็เรียกว่าทำเท่าที่ไหวให้เท่าที่มีนะครับช่วยเท่าที่ไหวให้เท่าที่มีงานบุญงานกุศลในคราวครั้งนี้อาศัยสายทานศรัทธาพี่น้องนักบุญ ลูกสาวลูกชายท่านใดใจดีศรัทธามาร่วมกันแล้วสำหรับทางด้านของพระป่าซ่อมหลังคาศาลาการเปรียญชั้นสองลูกช่วยกันหน่อยช่วยหลวงพ่อนิดนึงเดี๋ยวนี้ฝนตกลงมาหลังคามันรั่วหน้าจั่วมันพังน้ำมันขังพระต้องวิ่งหากระมังมารองเวลาคุยกัน แย่อยู่แย่อยู่แต่ถ้าเงินเหลือหมายถึงว่าพี่น้องทำบุญเยอะ ก็จะเอาความบุญความกุศลส่วนนี้ไปสร้างศาลานวมินทรมหาราชตอนนี้สร้างไปแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งยังเหลือพื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้องเครื่องบนยังไม่ได้ทาสีก็ขอศรัทธาบรรดาพี่น้องนี่วัดนี่พัฒนาตลอดพี่น้องช่วงระยะเวลาหลายปีที่เราร่วมกันสร้างวัดแน่นขนาดไปด้วยสิ่งนิยมความคมขำกุฏิศาลาแลมองตุทองคำวัดเป็นผู้นำแนวหน้าประชาชนฉะนั้นขอแรงศรัทธาพี่น้องทุกคนจะร่วมกันต่อยอดทอดพระป่าสามัคคี มากบางน้อยบางตามกำลังศรัทธาจากเอ่อตามกำลังศรัทธาตอนนี้ก้านพระป่าอยู่ในมือโฆษกที่มีอยู่ห้าก้าน ลูกชายลูกสาวท่านใดใจดีศรัทธาจะมาร่วมทำบุญก็เชิญเลยนะ แต่คนละแบงค์คนละใบคนละก้านปัจจัยสักคนละแบงค์เอามาแต่งต้นพระป่าให้มีความสวยงามเนี่ยนะครับเอามาแต่งต้นว่าไงหลานชาย <laughs> อ๋อตัวนี้ใส่เสื้อวัยรุ่นทำกินแล้วเหรอลูก เชิญ